เนี่ยแพรรี่เธอเห็นภาพของเราชัดเจนใช่ไหมเรากำลังทดลองระบบอะ
ชัดเจนมากค่ะภาพเสียงชัดเจนทุกอย่างเลยค่ะ
ประเดี๋ยวเราทำตารางกันนะเผื่อเราไลฟ์ได้พร้อมกันบ้างสลับตารางบ้างเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะแบบพอเราไลฟ์สองคนอะคนเขาก็ไม่ดูแพรรี่มาดูเราเนาะเราก็แบบเกรงใจเขาว่า
แล้วอาจารย์ไม่คิดว่าหนูก็จะมีคนไลค์คู่กับหนูบ้างเหรอคะ
โอ้ยคงเป็นคนอื่นนะอาจารย์เบียร์เขาไม่ไปหรอกไกลขนาดนั้น
หนูรู้อาจารย์กับกลุ่มเป้าหมายอาจารย์เขาผู้ฟังธรรมเขาส่วนใหญ่มีแต่คนแก่วัยชราไง มันก็คนละกลุ่มเป้าหมายนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ มึงจำไว้นะมึงพูดอะไรเนี่ยเป็นหลักฐานนะ <laughs> กูแคปไปหมดนะอีแพรรี่
อาจารย์เบียร์ก็มาเนาะว่าหนูไม่แบบไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ
แพรรี่ฉันถามอะไรเธอหน่อยเซ
ได้ค่ะ
เนี่ยวันนี้เธอเห็นภาพฉันนั่งกับอาจารย์เบียร์แบบนี้ในจิตใจของเธอเธอมีความรู้สึกว่าเธอสะเทือนใจมากไหม
หนูไม่สะเทือนใจอ่ะหนูรู้สึกเหมือน feel หนูเหมือนเห็น พระขึ้นธรรมาสน์แล้วก็คนถือศีลนั่งฟังธรรมอย่างเงี้ย
<laughs> นุ่งขาวห่มขาวอย่างเงี้ยถือเช่นหมากใช่ไหม
เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อชุดขาวดีกว่า
หนูไม่สามารถมองเป็นอย่างอื่นได้นอกจากหนูรู้สึกเหมือน พระกำลังจะเทศน์แล้วคนแก่มาฟังธรรมอย่างเงี้ยค่ะ
ประเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะใส่ชุดขาวแล้วก็นั่งข้างๆอาจารย์เบียร์แล้วก็ฟังอาจารย์เบียร์เนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะพร้อมกันมีเธอคนเดียวเท่านั้นเองไม่สำรวมใส่สารพัดสีแบบนั้นน่ะ
มีคนบอกว่าอาจารย์เบียร์กับอาจารย์ลีโอ
ว้าย
ทุกคนนี่เห็นไหมแสดงว่าในรายการวันนั้นนะเรื่องจริงนะแสดงว่าอาจารย์แกแค้นฝังหุ่นดิฉันนะวันนั้นในรายการนะ
อะไรนะเขาพูดอะไรลำพึงลำพันอะไรฉันไม่ได้ยินเลยเหมือนแบบพูดไม่รู้เรื่องร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วยแพรรี่อ่ะ
แค้นฝังหุ่น
<laughs> ก็บอกเลยนะแค้นฝังหุ่นอ่ะ <laughs> อุ้ยไม่เอาตามภาษาธรรมะนะคะการแค้นเนี่ยทำให้จิตไม่สงบแพรรี่เธอต้องอโหสิกรรมแล้วเธอต้องแบบยอมรับค่ะ
อาจารย์ว่าลองถอด
หนูว่าอโหสิกรรมให้อาจารย์เลยค่ะกายกรรม3วจีกรรม4
ผ่านจอครับ
จอเครื่องนู้นเหรอ
ใช่ครับส่วนเสียงเนี่ยจะเข้าผ่านมือถือแทนที่จะเป็นไมค์
มือถือไหนมือถืออันนี้เหรอ
มือถือเครื่องที่ไลฟ์สดอยู่ครับ
เหรอ
ยอมรับอะไรอีกอะ
อะไรอีกอะ คำเชิญอีกแล้วเหรอ
ให้มันเสียเวลาทำไมล่ะคะอาจารย์ ไหนๆคนก็มาดูแล้ว
ไม่ใช่ค่ะเรากำลังมองว่าเสียงของเราไม่ค่อยชัดเรากำลังเซตระบบเสียง
เราดูสิ
เดี๋ยวคุณแพรรี่ลองเดี๋ยวขอลอง test ดึงไมค์ออกแป๊บหนึ่ง
บอกไหม
อ่ะคุณแพรรี่ลองพูดหน่อย
ได้ยินไหมคะอาจารย์
ก็ยังได้ยินเสียงในจอเหมือนเดิม
พอกัน เท่าเดิม
และ
เสียงมา
อันนี้ได้ยินเสียงชัดไหม
เสียงอาจารย์ชัดค่ะ
อ๋อยังชัดเหมือนเดิม
มือถือเข้า
แพรรี่เธอเห็นฉันกับอาจารย์เบียร์ชัดไหม
หนูเห็นแต่อาจารย์เบียร์ค่ะแต่ภาพอาจารย์ยิ่งศักดิ์มันดูลางๆอ่ะเหมือนวิญญาณยังไงไม่รู้ค่ะ
แต่อาจารย์เบียร์ ตามาเสียข้างนึงแล้วนะมึงต้องรีบไปหาหมอแล้วนะ
ชัดกว่าเดิม ชัดกว่าเดิมมากเลย
ใช่ก็เดิม
เนี่ยเขาบอกชัดกว่าเดิม
อ้าว
ในไลฟ์
อ๋ออันนี้แสดงว่าไอตัวใหม่นะมัน
ผิดเหรอ
ไม่น่าจะกดลบเสียงมันต้องกดบวกเสียงขึ้น
กดตรงไหนอะมาสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เขาบอกชัดกว่า
มันคือตัวไหนอะ อันไหนชัด
เนี่ยชัดมากเลย
ไม่ต้องใส่ไมค์อะชัดกว่า
อ๋อไม่ต้องใส่ไมค์ชัดกว่า
อ๋อ
ทุกคนฝากติดตามช่องนี้ด้วย
แต่ฉันไม่ได้ยินเสียงแพรรี่ค่ะ
ฝากติดตามช่องนี้ฉันด้วย
เสียงมันสุดแล้วทำไมเสียงจอทีวีมันได้แค่นี้
แพรรี่เธอเปิดไมโครโฟนหรือโทรศัพท์เสียงค่อยหรือเปล่า
ไม่ปกติหนูพูดแค่นี้คือเสียงดังแล้วนะคะอาจารย์ว่าคุยทั่วไป
นอกจากว่าอาจารย์จะเปิดเครื่องเนี้ยเนี่ยเราฟังจากตรงนี้
คุณแพรรี่แป๊บหนึ่ง
เนี่ยครับอาจารย์
ไม่ได้มันสะท้อน
มันสะท้อนมัน delay
อ๋อ
อันนี้มันจะสะท้อน
อ๋อมันเลยอ๋อใช่
ตัวสะท้อนจออยู่ไหนอ่ะ
อัน
นี่
ใช่ครับตัวนี้
ทุกคนขอของขวัญด้วย
อ่ะ
ได้ยินไหมแพรรี่
ได้ยินค่ะ
อุ้ยด่ะ
ไม่เป็นไรเอาจอนี้นี่มันจะได้ยินเสียง
ได้ยิน
ว่ายิ่งไม่ดีเลยเสียงแพรรี่แหลมมากเลยอะฟังแล้วตกใจอะ
อาจารย์ขาไม่มีใครเสียงแหลมได้เท่าอาจารย์อีกแล้วค่ะในประเทศนี้
ทำไมแพรรี่เสียงโอ้ยเสียงโอ้ย อาจารย์ปวดหัวไหม เสียงแพรรี่ปวดหัวมากเลยอ่ะโอ้ย
กูนั่งไปนั่งมากูเริ่มรำคาญแล้วเนี่ยกูเริ่มหมั่นไส้แล้วว่าเดี๋ยวต้องกระโถนเข้าแล้วกันเนี่ย
ทุกคนโอเคไหมเสียงโอเคเนาะแล้วแต่เสียงฝั่งนู้นโอเคเนาะได้ยินชัด
เสียงดีขึ้นค่ะว่าแต่มันออกจากโทรศัพท์ตัวเล็กแต่จอเราจะไม่เห็นตัวหนังสือ
ไม่ อาจารย์ ก็ตอนสมมติว่าถ้า TK ก็ค่อยอันเล็กแต่ถ้าเดี๋ยวค่อยอันใหญ่ดีกว่าเพราะเราไม่ค่อยอ่านเมนเราจะเน้นคุย
อ่า อืม ใช่
โอ้
มากกว่า
แต่เราก็จะอ่าน
ยคนส่งของขวัญเยอะเนี่ย
แต่อ่านคอมเมนต์อ่านอะไรไม่ได้เลย
ของขวัญใครเนี่ย ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ป่ะ
ทุกคนขอของขวัญหน่อย
พอของขวัญฝั่งโน้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อของฝั่งนู้นเหรอ
มันต้องแล้วแต่
ของอาจารย์นั่นแหละ
ไม่ฝั่งนี้สิเพราะว่ามัน
อ๋อของอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อ๋อแพรรี่ได้ของขวัญเยอะแยะเลยเหรอเกรงใจจังเลย
ขึ้นตัวเรา
อาจารย์ได้เยอะกว่าหนูอีก
ขอบคุณแทนแพรรี่นะคะแพรรี่ก็ไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้อ่ะ ดีใจจังเลยที่แพรรี่มาคุยกับเราสองคนแล้วทำให้แพรรี่ได้ของขวัญนะคะพี่ดีใจด้วยนะคะ
ชีวิตหนูดูอัตคัดขัดสนดูรันทดมากเลยนะคะที่อาจารย์พูดเนี่ย ดูน่าเวทนานะ ทุกคนอย่าให้เขาว่าดิฉันต้อง
เอาแพรรี่วันนี้ดูหน้าตาแพรรี่แบบ เจ้าเล่ห์เนาะ
ลงให้หน่อย
ดูเจ้าเล่ห์
แพรรี่วันนี้หน้าตาเธอดูเจ้าเล่ห์มากเลยนะ
เจ้าเล่ห์ ไม่ดูเจ้าเล่ห์อะไรค่ะหนูเป็นคนหน้าเหวี่ยงหน้าอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อได้ของขวัญอีกแล้วเห็นไหมอยู่บนหัวเธอน่ารักอะแพรรี่เริ่มมีคนเขารักเธอแล้วนะ
อาจารย์ของอาจารย์ไป 3,000 แล้วของหนูแค่ 1,700
เอาเหรอคะ FC คะช่วยเทเท่าๆกันค่ะเดี๋ยวแพรรี่นอนไม่หลับค่ะอกแตกตายค่ะ
แรงมากเอาผู้ชายมานั่งเอาผู้ชายมานั่งเย้ยแล้วยังได้
อาจารย์เห็นแถบนี้ป่ะชมพูคือของอาจารย์
ไม่รู้เรื่องฉันมองไม่
ของขวัญเย้ยอีกเนาะ
นี่ไงนี่ไง
เห็น เอาเหรอ
แถบชมพูมันมากกว่า
เอาเหรอ
คือ
ค่ะ
ฝั่งอาจารย์คะแนนเยอะกว่า
อาตายแล้วเดี๋ยวฉันจะต้องทำให้ฝั่งของแพรรี่เยอะขึ้น แพรรี่ลุกขึ้นมาเต้นสิคะ
ทุกคนขาใครคิดว่าอาจารย์เบียร์ไม่ควรอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ส่งของขวัญให้ดิฉันหน่อย ใครคิดว่า
อย่าพูดแบบนี้อย่าพูดแบบนี้ประเดี๋ยวคะแนนเธอลดลงไปอีกอย่าไม่เอาแพรรี่มีแต่คนก็เห็นใจและเข้าใจฉันกันหมดเลย
ใคร คิดว่าอาจารย์เบียร์ไม่ควรอยู่ที่นั่นส่งของขวัญให้ดิฉันหน่อยค่ะ
ถ้าคิดว่าอาจารย์เบียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์น่ารักมากเลยมานั่งคุยกันแบบนี้น่าเอ็นดูเพิ่มของขวัญให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อยนะคะ
อันนี้คือเครื่องไหนเนี่ย ปลดล็อกแล้วหยุดสะท้อนให้อาจารย์หน่อย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เพิ่งเข้าวงการนะคะไลฟ์ครั้งแรกเลยไลฟ์คู่แบบนี้
หนูจะเอาอำนาจวาสนาบารมีอะไรไปสู้อาจารย์ได้ล่ะหนูมันเป็น คนตัวเล็กๆ
ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ปิดแล้วเปิดใหม่ที
หนูใช่ไหมหนูมัน
โอเค
แพรรี่เธอคิดซะว่าวันนี้เธอฝันร้ายแล้วกันนะ
9
ดูเหมือนอาจารย์ภูมิใจมากเลยนะคะ
อ๋อแน่นอนสิคะ
แพ้อีกแล้วว่าหนูแพ้อีกแล้วอ่ะ
นี่มันเป็นเรื่องของการป้ายยาค่ะฉันอยู่ใกล้ฉันป้าย
เนี่ยหนูเริ่มเชื่อคำโบราณแล้วค่ะอาจารย์
ว่า
แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
อีก
ใครไปแพ้ใครไปชนะอะไรเขาเหรอฉันไม่ได้รู้เรื่องฉันไม่ได้แข่งขันอะไรกับใครเลย <coughs> อ่ะเธอแข่งขันอะไรกับใครเหรอ
ก็แข่งกับอาจารย์ไงหนูแพ้อาจารย์ส่องรอบแล้ว
อ๋อไม ฉันไม่ได้แข่งขันอะไรเลย
อย่างนี้สักคุยก่อนเดี๋ยวขอเซตอันนี้แป๊บนึง
ค่ะ
อาจารย์กดรับหน่อย
รับอะไรยะ
เอามาละ
ขอของขวัญให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อยนะคะ อุ้ยหมวกน่ารักอ่ะ
ทุกคนอย่าให้หนูแพ้อาจารย์หนูขอชนะอาจารย์ตักตาได้ไหมคะเจ็บ
เออเข้าไม่ได้
อย่าให้หนูอับอายขายที่นะถ้าหนูแพ้อาจารย์หนูจะไม่ไปช่อง8อีกเลย
เครื่องมันไม่
ไม่เอาไม่เกี่ยวกันสิมันไม่ได้เกี่ยวกันนี่มันไลฟ์สดจุดไปเกี่ยวอะไรกับช่องโน้นช่องนี้เขาล่ะ
อาจารย์หนูถามอาจารย์ตรงๆได้ไหม
ได้ว่า
ในฐานะที่อาจารย์เป็นพิธีกรรายการทำไมอาจารย์ปล่อยให้มีคนทำร้ายพระคะ
ใช่สิอะไร
วันนั้นเป็นวันที่พี่ไม่ได้อยู่นะคะแล้วก็พี่
มันไม่มี
ไปวันนั้นไม่ใช่พี่เป็นพิธีกร
มันต้องจับ Wi-Fi
แล้วก็พี่ก็ไปถามแล้วทุกคนก็เสียใจกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่มีใคร
มันต้องใช้อินเทอร์เน็ตมันต้องใช้ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต
ทราบว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะแพรรี่
หนูดูในกล้องอ่ะคือพี่หนาคือเดินไปส่งพระอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่หนาตกใจมากเลย
เออหนูในเหตุการณ์หนู
แล้วมาจากไหนก็ไม่รู้วิ่งมาถึงเสร็จก็ทำร้ายท่านเลย พี่หนาก็พาไปโรงพยาบาลพาไปตรวจไปหาหมอเลิกต้องแบบ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะทุกคนทีมงานทั้งหมดตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะแพรรี่
ก็คือไม่มีใครคาดคิดเลยจริง
ไม่มีเท่าที่พี่ไปวันรุ่งขึ้นนะพอพี่เห็นข่าวพี่ก็โทรกลางคืนแล้วพี่ก็ตกใจ
ๆเออใช่ใช่ใช่แต่หนูเพิ่งมาดูทีหลังใช่ว่าไม่ใช่อาจารย์เป็นพิธีกรวันนั้นอาจารย์ไม่ได้เข้า
ใช่ ใช่ อาจารย์ก็ว่าเราก็ว่ามันคงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เนาะ
ใครจะคิดนะ
<clears throat> แพรรี่จะไปไหนมาไหนแพรรี่ก็ต้องระวังแล้วนะ
เนี่ยจะกำลังจับอยู่
หนูว่าก็คิดอยู่เหมือนกันนะอาจารย์
เออเราเออของเราก็ได้นะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ คือพอใจไม่พอใจถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร <clears throat> แต่ไม่ควรถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันถือว่าจริงไหม
ปิดเสียง
จริงค่ะ ทุกคนดิฉันขอชนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์สักตาหนึ่งเถอะให้มันเป็น บุญในชีวิตดิฉัน
ขอความกรุณาช่วยให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อย่าแพ้แพรรี่นะคะด้วยวัยวุฒิค่ะเย็นชรามากแล้วช่วยส่งข้อคนชรานะคะเย็นขอของขวัญให้คนชราหน่อยนะคะ
ทุกคนให้ดิฉันชนะสักตาเถอะ นะ
ไม่ค่ะ เด็กๆอะค่ะชนะวันหลังก็ได้แต่เดียนแก่แล้วให้คนแก่ก่อนนะคะ
ทุกคน 7,000
อันนี้ฝากดูคอมเมนต์ตรงนี้ได้
ค่ะ ขอให้อาจารย์อ้อยแต่มาสีฟ้าเริ่มจะเยอะแล้วว่าไม่ได
อาจารย์
้
จะนี่แล้วนะ
ไม่ได้ต้องชนะ
อาจารย์ต้องอ้อน
ขอให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อย่าแพ้แพรรี่ได้ไหมคะ ช่วยอาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อยอะค่ะ ช่วยอาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อยนะคะอาจารย์ไม่อยากแพ้แม่นี่อะค่ะ
คือเล่นไม่เกรงใจอายุเลยจริง
อ๋อก็เข้ามาบูลลี่อะค่ะที่นั่งอยู่กับอาจารย์เบียร์ดีๆนะคะเขาก็ไม่พอใจอะค่ะ ใช่ไหมอาจารย์เบียร์
ทุกคนอย่าไปเชื่อนะอาจารย์แกแสดงเก่งอาจารย์แกเป็นนักแสดงทุกคน
คิดซะว่าเห็นแก่เดียนกับอาจารย์เบียร์นะคะมานั่งไลฟ์เป็นตรงนี้เดียนไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยอะค่ะขอของขวัญให้เดียนหน่อยนะคะเป็นกำลังใจค่ะ
ทุกคนอย่าไปหลงกลคนแก่นะคะ
อาจารย์เริ่มติดตุ้ยแล้วติดตุ้ยแล้ว
ไม่ได้ค่ะช่วยเดียนหน่อยนะคะเดียนไลฟ์กันอยู่ดีๆแบบสงบสงบสองคนนะไม่ได้ลาวีใครเลยอะค่ะ
ทุกคนดิฉันแพ้ไป2 ตาแล้วนะให้ดิฉันชนะ
<laughs> ช่วยเรียนนะคะคิดซะว่าสงเคราะห์เดียนแล้วเข้าใจเดียนนะเดียนเป็นผู้ใหญ่แล้วเดียนไม่เคยทำอะไรใคร
ดิฉันก็
เนี่ยค่ะสงบสงบอะค่ะ
โอ้ โห8,000แล้วอ่ะ ทุกคน
ช่วยเดียนหน่อยสงเคราะห์เดียนหน่อยนะคะเดียนกราบขอบพระคุณละค่ะอาจารย์เบียร์ อวยพรธรรมะอะไรให้หน่อยนะคะ
นั่นดอกกุหลาบมาแล้ว
ทุกคน
อืม
ใช่สิคนเดียวมันจะไปสู้สองคนได้ยังไง
เห็นไหมเธอก็อ้างว่าฉันมีสองคน อาจารย์เบียร์เขาอยู่เฉยๆนะเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเธอไม่พอใจฉันเธอก็ว่าฉันคนเดียวก็ได้แพรรี่
น่ะเขาแซงแล้วน่ะ
อ๋อไม่ได้สิคะเอาของเดียนกลับคืนมา ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยค่ะเดี๋ยวเดียนแพ้ค่ะ
ทุกคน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 ดิฉันแพ้แล้วทุกคน30 วิสุดท้ายทุกคน
อย่านะคะอย่าปล่อยให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์แพ้นะคะเป็นไปไม่ได้
โอ้ย ทุกคน
ค่ะเดียนแก่แล้วเดียนคิดมากค่ะ
ช่วยหนูหน่อยหนู
กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครชนะได้อาจารย์เบียร์กลับบ้านไปละกัน
ทุกคนให้หนูหน่อยอุ้ย19 วิเองทุกคนปลาวาฬตัวหนึ่ง
ไม่เอาค่ะเดียนไม่ยอมให้อาจารย์เบียร์ไปอยู่บ้านแพรรี่ค่ะใครอยากเห็นอาจารย์เบียร์นั่งอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แบบนี้ช่วยเพิ่มให้หน่อยนะคะเดียนไม่ยอมแพ้แพรรี่ค่ะ
ทุกคนช่วยหนูหน่อย 6 นาทีสุดท้าย6นาทีสุดท้ายทุกคนทุกคน
อย่าค่ะอย่ายอมนะคะอย่ายอมค่ะเดียนไม่ยอมแพ้ค่ะว้ายตายแพ้จริงๆด้วยอ๋อขอตะค่ะช่วยหน่อยนะคะคิดว่าช่วยเดียนนะคะ
แพ้แล้ว
ไม่สิ
อันนี้เดียวเลยครับอาจารย์
นิดเดียวเองนะ
แหมรู้สึกว่ามีความสุขนะแพรรี่เธอมีความสุขมากเลยนะฉันเพิ่งจะรู้
แหมส่งตัวนี้มาทานเขาเผื่อว่าช้านิดเดียวเองนะ
เขาได้อะไรเขาถึงชนะไปเขาได้ปลาวาฬไปตัวนึงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันได้อะไรนี่ช้านิดเดียวส่งมาช้านิดเดียว
ไม่เป็นไรหรอกแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร
ประทานโทษนะคะอาจารย์ค่ะประทานโทษค่ะ ประทานโทษนะคะ
มาใกล้ๆสิเดี๋ยวกระโถนตีให้ปากก็แดงเองไม่ต้องทาหรอก
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่มีใครคุยด้วยหรอกมันก็แกล้งยกโทรศัพท์เป็นฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยพี่ไลฟ์อยู่แต่ว่าพอดีขึ้นจอกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์กับอาจารย์เบียร์
ฮัลโหล
เดี๋ยวพี่ออกจากไลฟ์นี้แล้วเดี๋ยวพี่
ฮัลโหล ไม่ต้องไปดูแพรรี่ค่ะนั่งดูฉันกับอาจารย์เบียร์ค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
อุ๊ย ทำไมอ่ะต้องไปโรงพักเหรอ
ลงพักไปทำไมล่ะอาจารย์
ไม่รู้
อาจารย์จะให้หนูไปโรงพักทำไมตอนนี้
ก็ไม่รู้ว่าสิคะเห็นรับโทรศัพท์หน้าตาเครียดนึกว่าโดนตำรวจเรียก
ก็หนูถามอาจารย์เบียร์หน่อยไหนๆได้ขึ้นจอแล้วอาจารย์ขาวันที่28อาจารย์คิดว่าอาจารย์มีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรคะ
ก็พร้อมตามเหตุตามปัจจัยเนาะคืออย่างที่บอกว่าอาจารย์ก็ไปพูดตามเหตุตามผลอย่างเงี้ยส่วนด็อกเตอร์ท่านจะพูดยังไงก็อันนั้นให้เป็นเรื่องของท่านแต่ในวันนั้นเนี่ยก็คิดว่าไม่น่ามีประเด็นอะไรคงจะพูดกันแบบมิตร คงจะเป็นผูกมิตรกันมากกว่าเคลียร์กันให้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่าจะเป็นใน way นั้นแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งแต่อาจารย์มีความพร้อมตามหลักสัจจะความจริงอยู่แล้ว
หนูไม่ค่อยตอนนี้หนูรู้สึกแย่อันนึงก็คือหนูรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเราสามารถมาทำงานขับเคลื่อนเพื่อพระศาสนาร่วมกันได้แต่กลายเป็นว่าพอเรามองเป็นคู่ขัดแย้งกันน่ะมันก็กลายเป็นมาหยิบไอ้เรื่องหยุมหยิมแม้แต่คำว่าพุทธวจนะ
ถูกต้อง
พุทธวจนอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาเป็นประเด็นแล้วหนูรู้สึกโอ๊ยสลดสังเวชจังเลยทำไมถึงแบบ
อืมอืม
ทำไมไม่เอาความรู้ในสิ่งที่มันมีอ่ะมาให้มันเป็นประโยชน์กับประชาชนมองให้เห็นปัญหาว่าส่วนไหนที่ชาวบ้านเขายังเข้าไม่ถึงในหลักธรรมที่เขาควรจะเข้าถึงแล้วมันเป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตของเขา
อืม
อะไรแบบนี้กับกลายเป็นว่ามาจับ
อืมจริงจริง
พุทธวจนพุทธมาจับคำแปลตรงนี้แปลผิดอย่างนั้นอย่างนี้หนูรู้สึกว่าทำไปเพื่ออะไรวะมันก็โดยเจตนาลึกๆของเราก็คือเราก็ต้องการที่จะเผยแผ่พุทธธรรมเหมือนกันนั่นแหละแต่กลายเป็นว่าพอมองเป็นคู่ขัดแย้งปุ๊บกลายเป็นว่าเอ้ามาจับกันเรื่องหยุ่มเรื่องหยิมหนูว่าแล้วใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้หนูไม่เห็นเลยว่าใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้วะ
อืมอืม ใช่ใช่ใช่เลยใช่เลย
อุ้ยตายนี่รู้จักแพรรี่มาตั้งนานวันนี้รู้เขาพูดจาอะไรเป็นหลักเป็นการเนาะอาจารย์เนาะไม่คิดไม่ฝันเลยอะค่ะ
อาจารย์ไม่ใช่หนูเสียดายไงจะมาทะเลาะกันทำไม มาร่วมมือกันทำงานเพื่อพระศาสนาดีกว่าไหม
เออจริง
มาแสวงหาจุดร่วมไม่ดีกว่าเหรอแทนที่จะมาแบบ <coughs> มาแบบเนี้ยมันเหมือนแบบโอ้ยอะไรกัน
ใช่ ควรขวนขวายนะขวนขวายช่วยกันเผยแผ่พระสัทธรรมคำสั่งสอนล้างความเห็นผิดแก้ไขความเห็นผิดอันนี้ควรทำมากเลยควรช่วยกันออกมาบอกสอนอย่างเงี้ยจะตำหนิกันก็ไปตำหนิกันหลังบ้านหลังไมค์ไม่ให้คนเข้ามาเห็นว่าเราทะเลาะกันอย่างเงี้ยเวลาตำหนิเสร็จแล้วก็มาช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนส่งเสริมให้มันดียิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้มันจะดีกว่า
หนูเห็นด้วยไม่รู้นะถ้าเผื่อใครรู้จักอาจารย์นะอะไรเนี่ยแกก็รู้จักหนูเพราะแกพาดพิงหนูอยู่แกพูดถึงหนูอยู่วันนั้นแกพูดถึงอาจารย์เบียร์แกก็พูดถึงน้องแพรรี่อะไรด้วยแต่หนูว่าไม่อยากไปเป็นหนูว่าไม่อยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของดราม่าในเรื่องนี้อีกอยากให้มันจบมาเคลียร์แล้วมันก็จบไปแต่ว่าโดยส่วนแรกอยากฝากความหวังดีว่าอ่ะในฐานะที่อาจารย์นัทแกก็เป็นบุคลากรของมหาลัยสงฆ์เนาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ความรู้ความอะไรแกดีแตกฉานดีหนูไม่เถียงเรื่องนี้หรอกแต่อยากให้แกเอาสิ่งที่มันมีแตกฉานน่ะมาทำแกอาจจะทำอยู่แล้วก็ได้นะมาแบบ ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับที่หนูรู้สึกว่าเป็นกับชาวบ้านตาดำๆจริงๆอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
หนูไม่ได้ว่านะ อาจารย์นัทที่ออกมาแล้วก็อาจารย์มหานั่นอีกรูปนึงหนูก็เคารพท่านนะอาจารย์วัฒนาอะไรปท9อะไรแต่มาพูดอะไรว่าแต่ละอย่างแบบไป support อะไรที่หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือ ลัทธินอกศาสนา
อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่มันเป็น ใครได้ประโยชน์หนูตั้งคำถามอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะว่าใครได้ประโยชน์จากสิ่งที่เวลา พวกท่านออกมาพูดแล้วเนี่ยก็คือชาวพุทธจริงๆได้ประโยชน์ใช่ไหมหรือใค
อืม
รที่เป็นคนนอก ที่มองว่าสอนสิ่งที่มันเป็นนอกธรรมนอกวินัยนะได้ประโยชน์แค่นั้นแต่ถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านทำมาถูกอยู่แล้วหนูก็ไม่ว่าท่านนะคะอาจารย์นัทก็ดีอาจารย์วัฒนาก็ดีถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านทำก็คือการปกป้องเหมือนกันหนูก็ไม่ว่าอะไรก็ให้สังคมเป็นคนใช้วิจารณญาณในการเลือกฟังเอาก็แล้วกัน
อืมอืม
อันนั้นนี่พูดหนูพูดแบบกลางๆนะคะอย่ามาโกรธอย่ามาเคืองหนูนะ
อ๋อไม่โกรธหรอกค่ะไม่เคืองหรอกค่ะให้อภัยเสมอค่ะ
อ้าวอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์นัทนี่
อุ้ยดึกแล้ว อาจารย์เบียร์จะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมคะเผื่ออาจารย์เบียร์จะนอน
เดี๋ยวก็ทำหน้าเดี๋ยวก็ทำหน้า
เดี๋ยวชง
ที่จริงอ่ะ
ชามันอาน้ำเย็น
ไม่ใช่อาจารย์ที่จริงโดยหลักเนี่ย สี ผู้หญิงอ่ะไม่ควรเข้าใกล้บุรุษที่ถือศีลแปดในระยะใกล้ชิดขนาดนั้นนะ ตายละ
จะทำไม
อาจารย์ต้องไปสมาทานอุโบสถศีลใหม่ละ
ฉันว่าคนที่คิดไม่ดีอ่ะควรจะไปทำ
ไปทำอะไรคะไปทำอะไรคะ
ควรไปอะไรเรียกสมาทานศีลสมาทานศีล
สมาทานศีล
หนูไม่ได้ถือศีลแปด
ปลงอาบัติใช่ไหม
ผมทำอะไรเชื่อพระ
ปลงอาบัติ
หนูไม่ใช่พระหนูไม่มีอาบัติ
งั้นก็ควรจะไปสมาทานศีล
ไม่ค่ะหนูก็ไม่ได้ถืออุโบสถศีล
อ๋อ เขาแค่ศีลเธอแค่ศีลห้าเหรอ
ศีลห้า
ใช่ บางวันก็ศีลห้าบางวันก็ศีลสองแล้วแต่อารมณ์
อืม อ๋อตายแล้ว น่ากลัวมากเลยอ่ะ
พูดเล่นค่ะอาจารย์พูดเล่น
ค่ะ เดี๋ยววันหลังคุยใหม่เดี๋ยวอาจารย์เบียร์จะต้องกลับแล้วเอ้ยไม่ใช่อาจารย์เบียร์จะต้องไปเตรียมตัวขึ้นนอนนะคะ
ได้ได้ได้
อาจารย์ขาอย่าลืมล็อกกรล็อกอะไรให้ดีนะคะหนูสงสารอาจารย์มากหนูเป็นห่วงนะคะ
ฉันบอกแล้วไงบ้านฉันไม่มีกลอน
อาจารย์หนูไปแล้วค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
แค่นะคะ
จ้าดีจ้า
ขายดีขายดีค่ะแพรรี่
สวัสดีค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะ